มหาประชาปติงทรงยังพระนางมหาประชาบดีโคตมิงผู้โคตมี ปฏิฐาเปสีให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเล ในโสดาปฏิผลจะด้วย ราชานังทรงยังพระราชา ปฏิฐาเปสีให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วสกทาคามิภเลในสกทาคามิผล จะด้วย คาถายะด้วยพระคาถาว่า ธัมมันจเรสุจริตัง อิติดังนี้เป็นต้น วงเล็บอันว่าบุคคลพึงประพฤติซึ่งธรรมให้สุจริตปณะก็ภัตตกิจจปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกิจด้วยภัต สถาอันว่าพระศาสดานิสายะทรงอาศัยแล้วลาหุละมาตุคุณกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งคุณของพระมารดาของพระราหุลกเทตวาตรัสแล้วจันทกินรีชาตกังซึ่งจันทกินรีชาดก อภิเสกะเคหปเวสนะวิวาหะมังคะเลสุ ครั้นเมื่องานมงคลคือการอภิเษกและการเสด็จเข้าไปสู่วังและการวิวาทั้งหลายนันทกุมารสาแห่งพระกุมารพระนามว่านันทะปวัตตมาเนสุเป็นไปอยู่ตติยทิวเสในวันที่สามตโตทิวสโต แต่วันนั้นปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้วปินดายะเพื่อบินดา ทัตวาประทานแล้วปะตังซึ่งบาทหัตเถในพระหัตถ์นันทกุมารสาของพระกุมารพระนามว่านันทะ วัตวาตรัสแล้วมังคลังซึ่งมงคล อุทายะเสด็จลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะ ปักกมันโตเสด็จหลีกไปอยู่ณคันหีไม่ทรงรับแล้วปะตังซึ่งบาทหัตโตจากพระหัตถ์ นันทกุมารสะของพระกุมารพระนามว่านันทะโสปีกุมารโรอันว่ากุมารแม้นั้นณอสาคีไม่ได้อาจแล้ววัดตุงเพื่ออันกล่าวว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหียนว่าพระองค์ทั้งหลายคันหัตถะขอจงรับปะตังซึ่งบาทโวของพระองค์ทั้งหลายเถิด อิติดังนี้ ตถาคตาคารเวนะด้วยความเคารพในพระตถาคตเจ้าปณะแต่ว่ากุมารโรอันว่าพระกุมารจินเตสิทรงดำริแล้ว เอวังอย่างนี้ว่า สถาอันว่าพระศาสดาคันหิสติจักทรงรับ ปัตตังซึ่งบาท โสมานะสีเส ที่หัวแห่งบันได อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาณคันหิไม่ทรงรับแล้วฐาเนในที่ตัสมิงปีแม้นั้น อิตโรกุมารโรอันว่าพระกุมารนอกนี้ จินเตสีทรงดำริแล้วว่าสัทธาอันว่าพระศาสดา คันหิสติจักทรงรับ โสปานะปาทะมุเลณที่โคนแห่งเชิงแห่งบันได อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาณคันหิไม่ทรงรับแล้วตัทธะอปิฐาเนในที่แม้นั้น อิตโรกุมารโรอันว่าพระกุมารนอกนี้ จินเตสีทรงดำริแล้วว่า สัทธาอันว่าพระศาสดาคณิสติจักทรงรับราชังคเนที่เนินของพระราชาอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาณ คันหีไม่ทรงรับแล้วตัทธาอปิธาเนในที่แม้นั้น กุมารโรอันว่าพระกุมาร นิวัติตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเสด็จกลับ หุตวาเป็น คัจฉันโตเสด็จไปอยู่อรุจิยาด้วยความไม่พอพระทัย นัสสโกติย่อมไม่ทรงอาจวัตตุงเพื่ออันกราบทูลว่า ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายคณธาขอจงรับปะตังซึ่งบาเถิดอิติดังนี้ ตถาคตาคารเวนะด้วยความเคารพในพระตถาคตเจ้า จินเตนโตคชติ ย่อมเสด็จดำริไปอยู่ว่า สถาอันว่าพระศาสดาคณิสติจักทรงรับอิทธานีในที่นี้สถาอันว่าพระศาสดาคณิสติจักทรงรับเอถฐาเนในที่นี้ อิติดังนี้คเนในขณะตัสมิงนั้นอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายอัญญาเหล่าอื่น ทิสวาเห็นแล้วตังกุมารังซึ่งพระกุมารนั้น อาจิขิงสูทูลบอกแล้วชนะปทะกัลยาณิยา แก่พระนางชนบทกัลยาณีว่า ไอเยข้าแต่พระแม่เจ้าพระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขเหตวาทรงพาเอานันทกุมารังซึ่งพระกุมารพระนามว่านันทะคโตเสด็จไปแล้วกริสติจักทรงกระทำนางนันทกุมารังซึ่งพระนันทกุมารนั้นวินาเว้นตุมเหหิจากพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ สาปีชนะปทะกัลยาณีอันว่าพระนางชนบทกัลยาณีแม้นั้นสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น อุทกาพินทูหี ด้วยทั้งหยาดแห่งน้ำทั้งหลาย ปัคครันเตหิเอวะ อันไหลออกอยู่นั่นเทียว เกเสหิด้วยทั้งพระเกศาทั้งหลาย อัตทุนลิขิเตหิ อันพระองค์ทรงเกล้าแล้วด้วยทั้งกึ่ง คันตวาเสด็จไปแล้วเวเคนะโดยเร็ว อาหะ ทูลแล้วว่า อายปุตตาข้าแต่พระลูกเจ้าตวังอันว่าพระองค์อาคชยาสีพึงเสด็จมาตุวตังโขด่วนแล อิติดังนี้ วจนังอันว่าพระดำรัส ตัสสาชนะปทกัลยาณิยา ของพระนางชนบทกัลยาณีนั้น ตังนั้น ปฏิตวาวิยะ เราก็ว่าตกไปแล้วติริยางขวางหัตถเย ในพระทัยตัสสะกุมารสะของพระกุมารนั้นทิตังตั้งอยู่แล้ว สัทธาปิแม้อันว่าพระศาสดาอัคคันหิตวาวะไม่ทรงรับแล้วเทียวปะตังซึ่งบาทหัตถโตจากพระหัตถ์อาสะกุมารสะของพระกุมารนั้น เนตวานำไปแล้วตังกุมารังซึ่งพระกุมารนั้นวิหารังสู่วิหาร อาหะตรัสแล้วว่านันทะดูก่อนนันทะตวังอันว่าเธอปปชิสสีจากบวชหรืออิติดังนี้ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้น อวัตวา ไม่กราบทูลแล้วว่า อาหังอันว่าหม่อมฉันนะปปชิสสามิจักไม่บวชอิติดังนี้อาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามาพระเจ้าข้าอาหังอันว่าหม่อมฉันปปชิสสามิจักบวชอิติดังนี้พุทธคารเวนะด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าสถาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายนันทัง ยังนันทะปภาเชธาจงให้บวชเถิดอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาคันตวาเสด็จไปแล้วกบิลวัตถุปุรังสู่เมืองชื่อว่ากบิลพัส นันทังทรงยังพระนันทะปภาเชสิให้บวชแล้วตติยทิวเสในวันที่สาม